โทรศัพท์ดีกว่ากูว่า
สวัสดีค่ะ
สามหมื่นกับห้าหมื่นต่างกันเลยอ่านี่ครับผมมาดิแนะนำหนึ่งคอนเทนต์หนึ่งปัญหาปวดหัวนะครับผมกับบริการลูกค้าเนาะหนึ่งคอนเทนต์วันนี้เป็นคอนเทนต์ใหญ่หน่อยนึงนะครับซึ่งผมก็ยังมืดแปดด้านอยู่นะครับผมแต่ขออนุญาตลูกค้านะครับผมเคสนี้เป็นเคสฉุกเฉินขออนุญาตลุยเต็ม max เพราะรถไม่ติดมา เรื่องมีอยู่ว่าลูกค้าบอกล้างรถนะครับล้างห้องเครื่องนะครับผมแต่ในส่วนตัวผมอ่ะผมไม่ได้คิดหรอกคือคือลูกค้าบอกล้างห้องเครื่องแล้วทีเนี้ย รถมันสตาร์ทติดไฟ check engine โชว์นะครับผมแล้วก็รถวูบวิ่งได้ หนึ่งพันห้าร้อย รอบลูกค้าก็เลยเรียกช่างข้างบ้านมาดูนะครับผมผมก็ไม่รู้ความจริงต้นตอแหละลูกค้าพูดไม่พูดอะไรผมก็ตามลูกค้านะผมไม่ได้เตรียมนะคือลูกค้าบอกเรียกช่างมาดูช่างเขาก็เขาบอกว่าทำไม่ได้งี้ก็เขาไปที่อู่เอาไปที่อู่ประมาณผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นะครับจากรถที่ขี่ขี่ตามกันไม่ได้เนี่ยพันกว่ารอบเนี่ยรถสตาร์ทไม่ติดนะครับรถสตาร์ทไม่ติดนะครับก็ลูกค้าก็ไปเปลี่ยนเซ็นเซอร์ท้ายรางนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนปลั๊กเปลี่ยนปลั๊กเซ็นเซอร์ท้ายรางก็คือปลั๊กเขาคือปลั๊กตัวนี้นี่เขาวายสายมานะอันนี้คือวัดโวลต์ผมนะ แยกให้ออกก่อนผมเอามาเสียบดูโวลต์ก่อนนะครับก็คือเนี่ยเขาวายมาแบบนี้ ไม่รู้ว่าวายผิดวายถูกข่อยกับไม่รู้กันข่อยกับมัวกันนะตอนนี้แต่ปลั๊กตัวเนี้ยผมถ้าเป็นผมเนี่ยถ้ารู้ว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้ซอสซอสนิสัยผมเนี่ยนะผมจะเอาเซ็นเซอร์วัดโวลต์ตัวเนี้ยมาวัดดูก่อนผมจะจะยังไม่เปลี่ยนเซ็นเซอร์ลูกค้าหรอกผมมีวิธีเช็คนะผมแต่ตอนนี้โวลต์ไม่มา โวลต์บ่ขึ้นกระแสไม่สั่งจ่ายสัญญาณห้าโวลต์มาที่ เอฟ อาร์ พี Sensor ผมจะบอก เอ อาร์ พี ฟูเร็วฟูเร็วฟูเร็วอ่ะกลับประมาณนี้กันแล้วที่เนี่ยเพื่อนกลับไปขอทุกอย่างลูกค้าถอดกล้องบาทนี้เพื่อนก็ไปถอดกล้องมานะครับผมเป็นตัวนี้เป็นตัวปราบเซียนแพงนี่นี่ที่อาดีได้นี่ หัวฉีดปราบเซียนนะบอกเลยว่าเป็นตัวธรรมดาเป็นทางไฟฟ้าแพงด้วยจะบอกให้มันเลยที่นี่เพื่อนก็ถอดกล้องลูกค้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็ผมก็วินิจฉัยแล้วเรียบร้อยมีร่องรอยการผ่ากล่องแน่นอนแล้วก็มีการจ้ำตรงนี้นะครับ tuner จะรู้ดีลูกค้าเขาเขาเขาเพื่อนก็ไม่ได้บาเพื่อนนะ tuner เป็นใครไม่รู้ช่างเป็นใครไม่รู้ผมไม่ได้ขิงพี่นะพี่ไม่ต้องมาเคลียร์ผมนะแต่ผมทำคลิปตามหน้างานตามคอนเทนต์เด้อกะมีการจิ้มโพสนะครับรอยจิ้มโพสผ่ากล่องเพื่อพยายามจะปลูกกล่องนะครับขึ้นมาซึ่งรถ มันไม่ติดนั่นแหละแต่คือมันติดเร่งได้พันรอบแล้วทีเนี้ยมันไม่ติดรถคันนี้กับเป็นรถ remap ใส่เทอร์โบใส่อย่างมาเบิร์ดแล้วปลดวี่ออกวี่เอ็นมาเบิร์ดแล้วนะครับทีเนี้ยผมก็เอา อ่าเครื่อง scanning ของผมพอเพิ่นลากมาอูได้เมื่อเช้านี่เพิ่นบ่กล้าผมไปลากอยู่อูเพิ่นย่านขิงกันนี่เพิ่นลากมาเองนี่นี่สติกเกอร์ยังอยู่อยู่นี่รถลากจูงเพิ่นว่า เพิ่นก็ไปลากมามันมีบัตรที่เกียรติพร้อมด้วยรถเราอ่ะที่จริงแกถ้าแกโทรมาหาค่อยเนี่ยสแกนโค้ดมาค่อยก็จะรู้นะตอนนั้นตอนนี้คือสแกนไม่ได้ เสียบเครื่องสแกนกล่อง อี ที ยู ไม่สื่อสารกับโปรแกรมศูนย์บริการข่อยแล้วกับว่าสื่อสารกับ scanning ข่อยเลยแม้แต่น้อยเดียวสรุปข่อยมืดไปด้านเลยทำอะไรไม่ได้คือรถรถที่เป็นรถ remap เนี่ยปิดโค้ดมาเนี่ยกูก็ว่าปวดประสาทแล้วนะคือต้องหาเอารีมายัดแล้วเพื่อดูโค้ดแต่เนี่ย กล่อง อี ที ยู พอสื่อสารออกมา กูจะคุยกับมันอะไรอ่ะมันเป็นใบแล้วตอนนี้ มีทางเดียวอ่ะต้องตบกระโหลกกล้องให้มันตื่นก่อนตบกระโหลกกล้องตื่นเสร็จแล้วต้องไปทำการแก้ไขจุดที่บกพร่อง เดี๋ยวที่นี่ปัญหามันเกิดแบบนี้ให้ขิงกันต่อจะด่าผมนะครับ tuner ก็คือ tuner เขาจูนรถได้เงินไปแต่เมื่อรถเกิดปัญหานะครับคุณจะวิ่งหาช่าง สองแง่ด่ากันแล้ว tuner เก่งจริงมี tuner เก่งผมยอมรับอาจารย์ผมก็เป็น tuner ที่เก่งไม่ใช่ช่างด้วย เขาก็เก่งจริงนะครับผม tuner ทีนี้ช่างก็คือช่างช่างอาจจะไม่เก่งจูนรถนะทะเลาะกัน แต่ที่เนี่ยถ้าสองบักเนี่ยบักเนี่ยมารวมอยู่ในบักเนี่ยบักเดียวอ่ะสูงขึ้นมาหากู จูนมั่วก็ได้ซ่อมรถก็มั่วได้ คือว่ามาบ่นี่แต่แรกกูบ่เข้าใจชีวิตสูสูก็เป็นอย่างตื้นด่วนไปด่วนมา
เสียน้อยเสียยาก
เออก็ไกลให้เดี๋ยวกูปวดประสาทไปเลยไฟเดิมกูก็บ่มีเห็นบ่อ่า ซ่อมก็ต้องมานั่งไล่ให้ถ้าเป็นไฟเดิมข่อยมีเอ้ยลูกค้ากูนี่หว่าลูกค้าเก่าเฮ้ยเกิดจากไฟจูนมาวะเอออัดไฟเดิมสวนเข้าไปป๊บแป๊บแป๊บเบิ่งกับหลูเรื่องกูเป็นตังบัดที่นี่ไปหาไฟเดิมไทยบาดนี่ไปหาซื้อเขาแล้วบาดนี่คันซื้อมาได้ก็มีอยู่กันขายเนี่ยขายไฟเดิมขายแพงไฟไฟไฟโมนะบอกบอกก่อนนะไฟโมเนี่ยสามพันเก้าสี่พันเก้าสู่โทษเช็คไปเลยสเต็ปไดสเต็ปไดกูบอกเลยกูขายไฟ original ห้าพัน บ่มี ori กูสองมาได้แล้วมึงเดี๋ยวกูสองไฟโมไหนเขาปีโคดมาแม่นบ่ล่ะเออกูนี่อยู่เครื่องจักรมาก่อนนี่ซูมิโตโมรับเบอร์นี่แล้วรอบนี่กูนี่ พี แอล ซี นี่ตัดโปรแกรมปุ๊บรันงานดันเศร้า เอ็น จี ตลอดเลยเศร้ามาปุ๊บเอ็ดอะลามไม่กะเศร้าไม่ได้ยอดกะเด็กได้ยอดเออสูตรกูละเออนั่นนี่ละเดี๋ยวกูเดี๋ยว ฝากทีมงานขิงๆมาคอมเมนต์เลยกูสอบเมื่อไหร่ตอนนี้กูปวดประสาทไปจูนเลยก่อนสวัสดีครับ